มันเป็นไม่ได้เหรอ GDP ไทยจะโตได้ตั้ง 2.7 เนี่ย
อืม
<laughs> ก็ ทางฝ่ายของด้าน สำนัก หรือว่ากองเศรษฐกิจมหภาคของสสคนะครับผมก็ พอก็รู้จักกันดีนะครับน้องเขาก็จะค่อนข้างเก่งในแง่ของตัวในเชิงโมเดลอะไรต่างๆด้วยนะครับคนทำโมเดลนะครับแล้วก็ ตัวผอ.สำนักก็ ค่อนข้างเก่งในภาพนะครับผมคราวนี้เนี่ยประเด็นหลักๆก็คือกระทรวงการคลังนี่ก็ ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นการมุมมองในแง่บวกในระดับหนึ่งนะครับผมว่าเพราะว่ารัฐบาลเขาต้องการผลักให้ได้ตามเป้าที่เขาอยากได้คืออย่างน้อยคือ 3% ในปีนี้ใช่ไหมครับผมก็ฉะนั้นในภาพในช่วงหลังเขาก็เลยมองภาพออกจะเป็นบวกนิดนึงเรื่องของการส่งออกอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวแล้วก็การเบิกจ่ายภาครัฐนะครับเท่าที่ดูจากเหตุผลที่ทางฝั่งของ
คือเขาประมาณการว่าจะได้ 2.7 ได้ก็เพราะว่าส่งออกมีสัญญาณขยายตัวดีกว่าที่คาดใช่ไหมฮะอุปสงค์ของคู่ค้ามีแนวโน้มขยายดีขึ้นตามวัฏจักรเศรษฐกิจและคาดว่าส่งออกจะได้ตั้ง
ครับผม ครับ
3.2 เนี่ย แล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวก็น่าจะสูงกว่าที่คาดการณ์ก็ตอบรับไอ้ฟรีวีซ่าของรัฐบาลเขา
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
และ 3ก็คือการเบิกจ่ายภาครัฐที่ดีกว่าการคาดการณ์นะฮะซึ่ง
ครับ ครับ
ไอ้ทั้ง3เรื่องนี้อาจารย์ มาถามณนาทีนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่านะ
ครับ ก็ใช่ครับ ตัวภาพแรกเรื่องของการส่งออกเดือนล่าสุดมิถุนาติดลบ 0.3 ใช่ไหมฮะซึ่งส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของจากเรื่องของทุเรียนเรื่องของผลไม้อะไรต่างๆด้วยแต่ก็ต้องยอมรับเองเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาพูดเองว่าส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปที่ความต้องการลดลงใช่ไหมฮะซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของเราตัวรถยนต์
อืม อ่า
ไอซ์เนี่ยนะฮะแล้วก็จะเป็นรถ EV แทนซึ่งตัวกระทรวงพาณิชย์ก็โชว์ตัวเลขออกมาว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับผมติดลบไป
อ่า
16% ในแง่ของเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็ในเดือนมิถุนายนติดลบไป 54% นะครับผม
อืม
ซึ่งผมก็ลองไปดูภาพมาคือเทียบกับทางฝั่งของสสคนะครับว่าก็เผื่อส่งออกเนี่ยจะโตได้ 2.7 คือด้วยภาพที่เศรษฐกิจจะโต 2.7 เนี่ยส่งออกเป็นมูลค่านะครับผมก็จะโต 2.7 เท่ากันนะครับผมของผมเนี่ยมองติดลบ ประมาณคือประมาณติดลบ 0.1 นะคือผู้นี้คือ0คือผมมองไม่ขยายตัวนะครับผมแต่ว่าถ้ามันจะขึ้นมา 2.7 อย่างที่สสคว่าเนี่ยนะครับผมตัว ครึ่งปีหลังเนี่ยการส่งออกจะต้องขยายตัวเฉลี่ยได้ประมาณ 2.9 นะครับผมนะซึ่งโซฟามันก็คือต้องยอมรับว่าการส่งออกในช่วงหลังมันเบี่ยงบางเดือนมันก็โตบวก7บวก10บางเดือนมันก็ติดลบอย่างเมื่อเดือนที่แล้วก็ติดลบ0 กว่าอย่างที่ว่าใช่ไหมบางเดือนก็ติดลบ
โอ้โห ฮะ อืมอืม
7-8% นะฮะแล้วก็ในโมเดลผมมันก็ ก็อย่างที่เรียนไปผมให้ศูนย์นะแสดงว่าครึ่งปีหลังก็คือแฟลตนะครับผมนะด้วยภาพการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอะไรต่างๆก็อันนี้ก็คือมองในแง่ค่อนข้างบวกนะฮะซึ่งก็เข้าใจของสสคเขาเพราะว่าเขาใช้ตัวเลขในเรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจโลกซึ่งฟื้นตัวดีขึ้นกว่าที่เขาเคยคาดไว้นะครับผมซึ่ง
อืม อืม
มันก็ยากตรงนี้ว่า ถึงแม้เศรษฐกิจโลกในมุมของเขาจะฟื้นตัวดีขึ้นซึ่งในมุมผมเองอาจจะเริ่มเห็นทรายของการ
อ่ะ
slow down ลงบ้างแล้วด้วยซ้ำนะครับผมโดยเฉพาะในซีกโลกตะวันตกเนี่ยแต่กระนั้นก็ตามเนี่ยก็คือว่าการส่งออกเราในอย่างที่เรียนไป
อืม
demand หมายถึงสินค้าเราอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ demand ของโลกมากนะฮะ
อืมอืม
ก็เลยเป็นความเสี่ยงแล้วก็เราก็พึ่งพาสินค้าผลไม้อย่างที่ คุยกับทั้งสองท่านตลอดใช่ไหมทุเรียนหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยซึ่ง
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มวายแล้วทุเรียนอ่ะอืม่
แน่นอนว่ามัน ใช คือมันเบี่ยงตามสภาพภูมิอากาศฉะนั้นเราจะพึ่งพาตรงนี้มากไม่ได้แล้วเราเปลี่ยนไปในเรื่องของภาพยาวเนี่ยมันยังค่อนข้างลำบากอันนี้คือตัวแรกตัวที่2การเบิกจ่ายภาครัฐผมก็ค่อนข้าง disappoint หรือว่าผิดหวังนิดนึงนะครับผมเดือน
อืม
พฤษภามิถุนาเนี่ยตัวเลขการเบิกจ่ายภาครัฐทั้งรายจ่ายประจำรายจ่ายลงทุนนี่ดีมากนะครับผมคือ โตกว่าจะว่า3เท่า4เท่าก็ว่าได้กว่าปกตินะฮะแต่งบประจำจากประมาณ 130,000 ต่อเดือนวิ่งขึ้นไป 270,000 ต่อเดือนนะฮะงบลงทุนเนี่ยจากประมาณ
อืม
3-4 หมื่น 40,000 ล้านเนี่ยขึ้นไปแสนกว่าล้าน นี่ก็คือแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะมันตกลงเที่ยวเลยนะครับผมโดยเฉพาะงบลงทุนซึ่งควรจะไปต่อได้เนี่ยตอนนี้คือกลับมาเท่าๆ
อืม
3-4 หมื่นล้านหรือว่าแทบจะต่ำกว่านั้นในระดับหนึ่งแล้วคือมันกลายเป็นว่ามันลดลงมาเหมือนเก่าแล้วนะครับผมซึ่งมันเหมือนกับน้ำที่ไปค้างท่อที่ก๊อกแล้วก็พอเปิดมันก็ฟู่ออกมาแล้วมันก็หาย
อืม เขากันไว้ดิจิตอลวอลเล็ตเหรออาจารย์
เออ
ก็เราก็ค่อนข้างกังวลในจุดนี้แล้วก็อย่างที่เรียนทั้งสองท่านตลอดเนอะนะฮะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันในเรื่องของการส่งงบให้กับภาคหมายถึงตัวฝ่ายหน่วยงานราชการต่างๆการจะดึงกลับมันก็ยากอะไรต่างๆแต่ผมก็อาจจะมองภาพว่าอย่างหนึ่งก็คือการที่ไม่เร่งเบิกจ่ายเงินมันก็เหลือมันก็ในที่สุดมันก็สามารถที่จะมาใช้ในเรื่องอื่นได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งรวมถึงเรื่องของงบกลางอะไรต่างๆด้วยแต่ว่า
อืม
ภาพหลักเนี่ยผมอาจจะอันนี้ความเห็นส่วนตัวแล้วกันก็อาจจะมองภาพว่าในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะเพราะว่ารัฐบาลก็เผชิญกับกระแสด้านการเมืองเรื่องของคดีความอะไรต่างๆเนี่ยความสนใจในรวมไปถึงการที่จะต้องมาโฟกัสในเรื่อง Digital Wallet มากเนี่ยความสนใจในการเรื่องของการ
อืม
ผลักดันการเบิกจ่ายก็เลยลดลงนะครับผมนะฮะก็
อืม
เรียกว่านี่ก็เป็นกำลังใจให้ทางฝั่งของ กระทรวงการคลังแล้วกันนะฮะในการที่จะพยายามผลักดันในจุดนี้นะครับแต่ว่าเห็นแล้วค่อนข้างผิดหวังนะฮะก็ไม่ใช่เฉพาะผมเองแต่นักวิเคราะห์นะ หลายท่านนะครับผมซึ่งเขาต้องดูตัวเลขตัวนี้เพื่อเอามาลิงก์ต่อในเรื่องของยอดขายตัว พวกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบ้านสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แบบมันก็แผ่วตรงนี้เพราะว่าการเบิกจ่ายแทนที่จะดีต่อเนื่องมันเริ่มลดลงนะฮะโดยเฉพาะงบลงทุน
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องของสัญญาณการบริโภคนะครับผมที่ผมมองว่าอาจจะแบบค่อนข้างกังวลโอเคล่ะในเรื่องของนักท่องเที่ยวอาจจะยังมาได้แต่ช่วงหลังๆก็เหมือนค่อนข้างแผ่วในระดับหนึ่งนะครับผมนะ
อืม ฮะ
แต่ภาพในเรื่องของตัวการบริโภคเนี่ยโดยเฉพาะสินค้าคงทนอย่างบ้านหรือรถคือบ้านเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนซะมากกว่าหมายถึงในเชิงของตัวเลข
อืม
GDP นะฮะแต่ว่าอย่างรถยนต์เนี่ยก็ติดลบโดยเฉลี่ยเนี่ยคือ year to date คือ 30% และแน่นอนรถยนต์เป็นสินค้าอะไรอะเป็นสินค้า durable อ่ะหรือสินค้าคงทนใหญ่ใช่ไหมเป็น big ticket คือจ่ายเยอะอ่ะฉะนั้นถ้าเผื่อเราไม่ได้ซื้อหมายถึงการใช้จ่ายไม่ได้ซื้อตัวนี้ราคามันก็ลงแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยหมายถึงไม่ใช่ราคาแต่หมายถึงการใช้จ่ายมันก็จะลงนะครับผมซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเสื้อผ้า
ครับ อืม อืม
กึ่งคงทนอะไรต่างๆนี่ก็ชะลอลงนะครับผมจะมีตัวที่ยังพอไปได้อยู่ก็เรื่องบริการซึ่งก็เริ่มแผ่วลงแล้วก็เรื่องของการซื้อเครื่องดื่มอาหารอะไรเงี้ยก็ยังพอไปได้นะครับผมนะก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็พอไปได้ฉะนั้นโดยภาพรวมตัวเรื่องของการบริโภคที่จะดูเป็น
อืม
ตัวภาพหลักนะครับผมนะซึ่งสสค.ก็ให้ประมาณ 4.5 นะครับผมโกรทตัวการขยายตัวเนี่ยก็เราก็ค่อนข้างเดาว่ามันจะไปได้ถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเราก็ให้ประมาณ 3% นะครับผมนะฮะก็โดยภาพรวมก็อาจจะเป็นภาพว่าก็คงต้องระมัดระวังในแง่ของการเติบโตของเศรษฐกิจในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าดูในข่าวทั้งหมดเนี่ยมันตัวจากการปรับ
อืม
2.4 ไป 2.7 เนี่ยคนที่ออกมาพูดหลักก็คือรัฐมนตรีช่วยใช่ไหมท่านเผ่าภูมินะซึ่งท่านก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจไทยจะขยายตัว
ฮะ
3% เพราะว่ารัฐบาลกำลังทำงานเต็มที่มีเรื่องของซอฟท์โลนมีเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าคือหลักๆเนี่ยมันกึ่งๆเป็นการตั้งกึ่งเพื่อความหวัง <laughs> นะครับว่ามันจะดีขึ้นนะครับผมก็
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันก็คงต้องดูต่อครับผมครับครับครับ
อืมเขาบอก มันถ้าจะไป 2.7 ได้ทั้งปีเนี่ยหมายความว่า3 quarter นี่ต้องเกิน 2.7 ทุก quarter เลยนะจ๊ะ
เออ
ก็ใช่ซึ่งโมเมนตัมใช่ไหม Q1 มัน 1.5 Q2 ที่ผมมองเนี่ยโมเดล เดี๋ยวรอตัวเลขแบงก์ชาติ ของเดือนมิถุนายนนะครับอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าณตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจที่ผมรันใส่โมเดลผมเนี่ยมันโตแค่ 1.3 ใช่ไหมที่เลข GDP now เนี่ยนะฮะแต่ว่าโอเคก็
ครับ
เดือน Q เดือนเมษามันโตประมาณ2ฉะนั้นประมาณเหยียบ1ไปปลายเนี่ยในช่วง Q2 เนี่ยเนี่ยประมาณเท่านี้อาจจะได้ถึง2นะอาจจะได้ถึง2เพราะว่าสสคเขาบอกว่า Q2 เนี่ย2แน่ๆนะครับผม โมเดลผมเดิมที่ให้ 2.5 ซะด้วยซ้ำเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะก็ต้องลุ้นดูแล้วก็คงต้องดูว่าโมเมนตัมมันจะสามารถดึงขึ้นไป3แล้วก็ 4% ถ้าในมุมมองของ แบงก์ชาติใน Q3 Q4 หรือเปล่านะฮะคือ
อืม
ตามอย่างแบงก์ชาติเนี่ยเขามอง Q1 1.5 Q2 2 Q3 3 Q4 4 มันก็จะวิ่งไปประมาณ 2.5 2.6 ตามที่เขามองนะแต่สศค
อืม
ให้ 2.7 ก็คงแสดงว่าต้องสูงกว่านั้นหน่อยนึงนะครับผมก็
อืม
คงต้องดูกันครับผมครับซึ่งโมเมนตัมในช่วงหลังผมก็ยอมรับว่ามันแผ่วเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เคยมาเรียนทั้งสองท่านถ้าในภาพของโลกเราเคยมองว่าเป็น
ครับ
global synchronized recovery ใช่ไหมคือโลกเพื่อฟื้นตัวอย่างพร้อมเพรียงเนี่ยก็ค่อนข้างเดาในระดับหนึ่งว่า <laughs> เฮ้ยที่ตัวเองมองไว้เนี่ยมันจะได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะคืออย่างโอเคตัวล่าสุดที่เราเห็นก็คือเรื่องของยูโรโซนเนี่ยหรือว่ายุโรปเนี่ยก็อาจจะออกมาดีนิดนึงออกมา
อืม
0.3 นิดนึงแต่ว่าประเทศใหญ่อย่างเยอรมันก็ออกมาค่อนข้างแย่ใช่ไหมฮะ ติดลบหน่อยๆนะครับผมก็คือเข้าสู่โหมด recession นะครับผมหน่อยๆในเยอรมันเพราะว่าเรื่องการผลิตอะไรต่างๆก็ค่อนข้างแย่ของ ตัวจีนเองเศรษฐกิจก็ดูยังไม่ค่อยดีมากใช่ไหมฮะ Q2 ก็ออกมาโตค่อนข้างต่ำนะฮะก็
อืม
4.7 นะครับผมก็หลายฝ่ายรวมถึงผมก็มอง 4.8 หรือถึง 5% อะไรเงี้ยก็คงต้องดูว่าครึ่งหลังยังจะพอไปได้หรือเปล่าคือ Q1 เขาโตค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็เหมือนแผ่วลงไปจนรัฐบาลก็ต้องพยายามออกมามีออกมาตรการต่อเนื่องเมื่อวันก่อนก็เพิ่งมีไอตัวโพลิตบูโรนะคณะกรรมการเมืองก็เพิ่งมีการประกาศว่าแบบว่าจะพร้อมสนับสนุนมากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแต่คำพูดแต่ว่าการกระทำเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นค่อนข้างชัดนะฮะในแง่ของเศรษฐกิจจีนนะครับผมฉะนั้นโดยภาพของรวมของโลกเนี่ยมันยังดูแผ่วๆนะครับผมนะแล้วก็อเมริกาก็เริ่มมีโมเมนตัมที่เริ่มชะลอลงเช่นกันส่วนในประเทศไทยตัวเลขต่างๆมันก็อาจจะยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างที่ผมเรียนบ้านรถก็ติดลบประมาณ 30% นะเรื่องของส่งออกก็ยังนิ่งๆอย่างนี้อยู่นะครับผมก็คงต้องติดตามนะครับผมจะดูมันค่อนข้างแผ่วครับ
อืม อืม ครับ อ่าอ่า